สิ่งลี้ลับมักมาพร้อมลางบอกเหตุ หลายครั้งที่เรามองเห็นสิ่งเหล่านั้นในแง่ลบ แต่บางทีเขาอาจจะเพียงแค่มาเตือนเหตุร้ายที่อาจเกิดจากคนด้วยกันนี่เอง เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้พิสูจน์ความหลอนในวันนี้คือ คุณแจ็คเดอะโกส สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
หลังจากที่ผมไปเล่าใน The Ghost ผมก็เปิดเพจลงเรื่องรายละเอียดของพวกของอาถรรพ์ที่เราไปเจอมาใช่ไหมครับทีนี้ก็
ที่เราไปเจอมาแล้วเราสะสม
ใช่ครับก็จะมีคนที่เป็นลูกเพจทางบ้านนะครับเขาก็จะมีบางท่านที่แบบ มีของอาถรรพ์อยู่ที่บ้านหรืออยู่กับตัวเขาจะพยายามติดต่อมาหลังไมค์
อืม
ก็คือพยายามถามเราว่าพี่รับไหมเนี่ยหนูมีของแบบนี้นะหนูเจอเรื่องแบบนี้มา
อืม อืม
เนี่ยหนูอยากจะเอาของตรงนี้ไปไว้ที่ไหนสักที่นึงแต่ว่าไม่กล้าเอาไปวัดพี่ช่วยรับไปหน่อยได้ไหมนี่ครับ ทีนี้ปรากฏว่า มันมีอยู่เคสหนึ่งครับ
อืม
เป็นเคสที่ผมว่ามันแปลกที่สุดที่ผมเคยเจอมา
มีแปลก
แปลกมากครับ
แปลกเลยเหรอ คือสำหรับคำว่าแปลกของคุณตะกับแปลกของคนอื่นน่ะมันคนละแปลกกันแล้วนะ
ใช่คือมันเป็น
ใช่ป่ะแต่มันต้องแปลกมากๆเออ
มันแปลกมากๆครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่ติดต่อมาเนี่ย
ครับ
เขาก็จะส่งของเหล่านี้ มาทางไปรษณีย์หรือปน.
ครับ
ก็จะมีบางท่านบ้างที่ขอให้เราอะไปช่วยเอาของสิ่งนั้นออกมาจากบ้านก็มีบ้างที่เราต้องไปเคลียร์
อืม
แต่เคสนี้เป็นเคสพิเศษมากแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้วันนั้นเนี่ยคือผมก็ ใกล้จะหลับแล้วประมาณสักเกือบ5 ทุ่มได้ครับ มีโทรศัพท์ดังขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นเบอร์แปลกวันนั้นผมก็รับสายตอน5 ทุ่ม เขาก็พูดกับผมเป็นผู้หญิงนะครับ พูดว่าคุณตาใช่ไหมคะ
อืม
มีอะไรให้คุณตาช่วยหน่อย
อืม
ขอให้ช่วยมาเอาของบางอย่างเนี่ย จากบ้านเนี่ยออกไปที
อืม
ผมก็ถามว่าอะไรอะครับ
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะมี กุมารทอง
อืม
อยู่ที่บ้าน
อืม
แต่ตัวเขาอะไม่สามารถเก็บไว้ได้
อืม
เพราะว่าเขาอะอยู่คนเดียวด้วย
อืม
แล้วก็ไอ้กุมารทองเนี่ยออกมา เหมือนทำความเดือดร้อนให้เขาอะวิ่งทำของแตกทำอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้คุณตาช่วยมา
อืม
เอามันออกไปที
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ได้ครับแล้วอย่างนี้จะให้ผมยังไงครับจะส่งมาไหมคือถ้าไม่สบายใจเป็นกุมารทองอาจจะไม่ใหญ่มากก็แพ็คใส่กล่องส่งมาให้ผมก็ได้
เท่าที่ฟังดูกุมารทองมันก็ไม่แปลก
ไม่แปลกครับในความคิดผมก็คือเป็นหุ่นเด็กตัวเล็กๆมีชุดแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจเป็นอย่างนั้นเราก็โอเค
เออ เออ
เขาบอกไม่ได้ครับ ให้ผมมาต้องไปเอง
อืม
ช่วยไปหน่อย ก็เลยบอก งั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผม ไปให้
ครับ
ก็ พยายามบอกเขาว่างั้นติดต่อมาทางMessenger แล้วกันครับจะได้แชร์
อืม
location ได้ผมจะได้ไปถูก
อืม
เขาบอกว่าขอโทษค่ะพอดี ไม่ได้เล่นอะไรเกี่ยวกับ ออนไลน์เลย
ไม่โซเชียลเลยเหรอ
ใช่ผมก็เลยถามว่าแล้วเอาเบอร์ผมมาได้ยังไงครับ
เออ
เขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วเขาก็บอกพิกัดของเขามาว่า
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะเดี๋ยวพอคุณตาถึงตรงนี้คุณตาโทรหานะ เดี๋ยวเขาจะบอกให้ผมก็เลยว่างั้นได้ครับเดี๋ยว ปกติผมจะทำงานประจำ พอดีวันนั้นน่ะงานผมเลิกเร็ว
อืม
ประมาณสักเกือบ3 โมงบ่าย 3ได้แล้วก็บอกได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันเนี้ย
ครับ
ผมไปหานะครับ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวพอขับรถไปถึงที่ที่เป็นต้นกล้วยต้นใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แล้วให้โทรหาเขาอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกทางต่อ
อืม
ผมก็ขับไปตามที่เขาบอกก็เลี้ยวเข้าซอยไปปรากฏว่าซอยที่เราเลี้ยวเข้าไปอะครับ แทนที่มันจะเป็นถ
อืม
นนที่แบบลาดยางเนี่ยมันเริ่มเป็นถนนที่ เป็นเขาเรียกหินคุก
ลูกหลัง อืมอืมอืม
แดงๆเข้าไปเรื่อยๆสองข้างทางเนี่ยมีแต่สวนกล้วย ไม่มีอะไรเลยบ้านคนก็ไม่มีเป็นสวนกล้วยกับคลองเส้นเล็กๆเหมือนวิ่งเลียบคลองเส้นเล็กๆเข้าไปเรื่อยๆพอเราเลี้ยวเข้าไปตามที่เขาบอกปุ๊บทางที่มันมีสองเลนที่แบบรถมันสามารถสวนกันได้มันเริ่มเบียดกลายเป็นเลนเดียว
ครับ
และสวนกล้วยที่เราเห็นมันก็เริ่มเป็นต้นหญ้าสูงๆสูงๆสูงๆเข้าไป
นี่มัน ในเรื่องเล่าผีเลยนะเนี่ย
แปลกมากครับคือมันเป็น
เออ
feel นั้นเลยแล้วผมไปคนเดียวแล้วแบบประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะแต่ว่าเวลาเลี้ยวเข้าไปในจุดตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นคล้ายๆใต้ทางด่วนสูงๆครับมันก็จะมืด
เออ อืม ครับ
ค่อยๆแบบครึ้มไปเรื่อยๆจนเข้าไปถึงหน้าบ้านเขาอะ
อืม
ผมไปถึงตรงจุดที่เขาบอกว่าให้หยุดให้จอดรถตรงนั้นนะ พอไปจอดปุ๊บ สองฝั่งของทางเข้าบ้านอ่ะมันเป็นคลองเป็นเหมือนเวิ้งน้ำ
ครับ
แล้วก็มีบ้านแบบ เป็นบ้านชั้นเดียวอ่ะครับ
อืม
ปลูกอยู่ตรงกลาง แล้วมีแต่ต้นไม้ล้อมหมดเลย
อืม
แวบแรกที่จอดรถ เราเห็นว่า มีเด็กอะวิ่งเล่นอยู่ 2-3 คน
อา
รอบๆบ้านเขา ก็ได้ยินเสียงเด็กเหมือนคึกคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอเราจอดปุ๊บเราก็โทรหาเขาบอกว่าพี่ ผมถึงแล้วนะตามที่พี่บอกให้ผมมาแล้วก็ขับรถเข้าไปในบ้านเขาแล้วจอดรอเขาอยู่ สักพักหนึ่งครับเขาก็เดินออกมา เป็นผู้หญิงรูปร่างผอมๆ
อืม
ใส่ชุดแบบ เป็นเหมือนคนสวนนะครับเป็นชุดแบบลายสก๊อตแขนยาว
อืม
แล้วก็ผอมหน้าตอบๆหน่อย เสียงกับรูปร่างเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเสียงที่เราได้ยินโอเคแล้วก็ลงจากรถแล้วก็สวัสดีบอกว่าครับ ก็ ไหนตรงไหนให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยปรากฏว่าสิ่งแรกความแปลกก็คือพอเราลงจากรถปุ๊บเสียงเด็กที่วิ่งเล่น
อืม อืม
เด็กที่เราเห็น
ครับ
ไม่มีเลย
เงียบ
บ้านเงียบกิ๊บ แล้วเขาก็บอกเราว่าเนี่ยเขาอะอยู่คนเดียวมานานแล้ว
อืม
ผมก็บอกว่า แต่เมื่อกี้ตอนผมขับรถเข้ามาผมยังเห็นเด็กวิ่งเล่นเลยนะยังเห็นเด็กอยู่เลยเขาบอก
ครับ
เดี๋ยวก็รู้
อืม
บอกผมอย่างนี้
อืม
ด้วยความสีหน้านิ่งๆเลยผมบอกงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก็เดี๋ยวพี่เล่าให้ผมฟังละกันแล้วเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจที่บ้านหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะพี่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่
อืม
ข้างในบ้านอย่างเดียวคือเขาบอกว่ามันก็จะมีแบบเด็กคอยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรา ก็สำรวจวนไปรอบๆบ้าน เวลาเราวนเนี่ยบ้านมันจะเป็นสี่มุมบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
พอเราเดินมามุมนี้เราก็เห็นเด็กแวบเข้าไป
อืม
เหมือนเห็นหลังเด็กไวๆวิ่งผ่านวิ่งแบบแวบเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะอยู่คนเดียวได้ไงวะเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามีแบบเด็กอาจจะมีลูกมีหลานเขาอยู่รอบๆข้าง
อืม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  อา
ก็วนไปไม่ว่าจะมุมไหนอะเราก็เห็นเป็นหลังเด็กวิ่งไวๆทุกมุมบ้านเลย
ครับ
ก็เลยบอกว่าผมถามจริงครับ อยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าอยู่คนเดียว ก็เลยบอกว่าแล้วไหนที่พี่บอกให้ผมมาเอาล่ะอยู่ตรงไหนเขาบอกอยู่ในบ้าน
เออเออ ครับ
เขาก็นำเราไป
อืม
เราก็เดินเข้าบ้านไป บ้านเขาเป็นบ้านชั้นเดียวครับ
ครับ
ไม่เปิดไฟ
อืม
มืดหมดเลย ขนาดบ่ายสามบ่ายสี่ที่มีแสงนะครับ
มืด
เดินเข้าไปยังมืดเลยครับมืดหมดเลยคือ พอเข้าบ้านปุ๊บมันจะมีห้องทางขวา
ครับ
ห้องทางซ้ายแล้วก็เป็นโถง
อืม
มองตรงไปมันจะมีห้องอยู่ห้องนึงปิดประตูอยู่ เขาก็บอกว่าอยู่ในห้องนั่นแหละ
อืม
พอเราก้าวไปในบ้าน
ครับ
สิ่งแรกที่เราแปลกใจเลยคือในบ้านเขามีแต่กลิ่นฟอร์มาลีน
เฮ้ย
คุ้งไปหมดเลย
กลิ่นฟอร์มาลีนเลยเหรอ
กลิ่นฟอร์มาลีนแต่ว่าเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนอ่อนๆด้วยความที่เป็นคนเจอกลิ่นแบบนี้บ่อย
อา ครับ
เราก็เลย คุ้นมากว่าแบบ
ครับ
มันคือกลิ่นไอ้นี่แน่ๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยู่นั่นไงเข้าไปสิเขาก็เปิดประตูให้เรา
อืม
แล้วเราก็เดินเข้าไป ห้องนั้นน่ะเป็นห้องที่มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
มืด ตื้อเลย มืดมากแต่เข้าไปปุ๊บเนี่ยความรู้สึกแรกเลย
อา
คืออึดอัด
ครับ
เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้ครับ คือมันมีเสียงแบบตั้งอยู่แบบอยู่ในห้องนั้นนะทั้งที่มันเป็นห้องที่เงียบแล้วก็มืด
ครับ
พอเราก้าวเข้าไปพ้นประตูปุ๊บ เขาปิดประตูครับแจ็ค
เฮ้ยมาเจ้าของบ้านน่ะเหรอเฮ้ย
ใช่ครับปิดประตูเลยครับ ผมยังไม่เคยหันไปถามยังไม่ได้ถามเลยเขาก็แล้วเราก็แบบเปิดโทรศัพท์ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็แบบเปิดโทรศัพท์ส่องดู
อา <chuckles> ยังไม่คิดอีกเหรอ
ก็ปรากฏว่า ในห้องนั้นนะครับมันมีเหมือนเป็นพวกพานพวก
เออ
พุ่มพวกอะไรเงี้ยเรียงกันเต็มเลยครับเรียงกันเต็มไปหมดเลยแล้วตรงกลางเนี่ย
เออ
มันเป็นศพเด็ก
ฮะ
ถูกขึงไว้อะแล้วก็ตั้งในลักษณะยืนอย่างนี้อยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆศพเด็กยังไง
ศพเด็กจริงๆเลย
ขึงยังไง
ขึงอยู่อย่างนี้เลยครับ
ขึงกับอะไร
ขึงกับเป็นแกนเหล็กอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดอยู่กับกำแพง
เฮ้ย
ศพเลยครับไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ใช่แบบกุมารทองที่เราคิดอะ
ไอ้บ้า
เราก็หันกลับไปเพื่อจะเรียกเขาบอก นี่มันไม่ใช่กุมารทองนี่นะ
เออ
มันเด็กนี่
เออ
ปรากฏว่าประตูล็อก
ไอ้คุณต๊ะเฮ้ย
ตอนนั้นคือผมตกใจมาก
ครับ
คือแบบเอาไงดีวะคือสั่นคือไม่ได้กลัวผีนะ
เออ
เริ่มกลัวแล้วว่าเอามาผมมาทำอะไรวะเนี่ย แล้วห้องมันไม่มีหน้าต่างเลยครับมีประตูอยู่บานเดียวมันเป็นห้องทึบหมดเลย
ใช่ๆครับ
สักพักหนึ่งครับได้ยินเสียงเด็กที่มันขึงอะล้มกึ้ง
เอ้ยเออ
แล้วก็แบบ เริ่มมีเหมือนความรู้สึกว่ามีคนมาเกาะขาเกาะแขนเกาะตัวไงครับในห้องเลยเต็มหมด
เออ แล้วก็มองอะไรไม่เห็นด้วยถูกป่ะ
ใช่มีแต่แสงมือถือครับก็ใช้แต่ไฟมือถือส่อง
อืม
และในห้องน่ะ จากที่แบบ กลิ่นที่เป็นกลิ่นฟอร์มาลีนอ่ะมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
มันเริ่มกลิ่นคาวเหมือนน้ำคร่ำอ่ะ
ครับ
คุ้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆปนกับกลิ่นฟอร์มาลีน ผมก็พยายามเรียกเขาบอกพี่ เปิดให้ผมเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยตอนนั้นคือในความรู้สึกคือคิดว่า
อืม
น่าจะไม่รอดแหละดูแล้วก็คงแย่อะไรเงี้ยเราก็รีบโทรหาเพื่อนเราที่อยู่ใกล้ใกล้ที่สุดบอกว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยช่วยหน่อย มารับหน่อย
หมายถึงว่าเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่มาเปิดเหรอ
ไม่เปิดครับไม่เปิดเลย
เฮ้ย
ผมก็โทรหาเพื่อนผมบอกเฮ้ยมารับหน่อย ก็พยายามแชร์ location ให้มันมา มันก็ถามผมว่าอะไรวะเกิดอะไรขึ้นบอกว่าเฮ้ยเอาตำรวจมาด้วย
อืม
มันไม่น่าปกติ
อืม
เราก็วางสายเพื่อนเราก็แชร์ location ก็กะว่าถ้าแบตโทรศัพท์หมดตรงนั้นก็คือเรียบร้อยทำอะไรไม่ได้
อืมอืม
ไปไหนไม่ได้แล้ว สักพักเดียวครับ เสียงเปิดประตูข้างนอกอ่ะคือเปิดก่อนนะ
อืม อืม
แล้วก็ คนนั้นนะเขาเดินเข้ามา
อืมเจ้าของบ้านเหรอ
ใช่
เออ
เขาบอก มึงแน่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ผมก็เลยวิ่งสวนเราก็ผลักเจ้าของออกไปเลย
เออ
แล้วเราก็วิ่งสวนออกไปพอวิ่งสวนออกไปปุ๊บ คือด้วยเขาอ่ะเหมือนกับยื้อเราอ่ะตอนแรกเขาก็แบบ เหมือนพยายามไม่ให้เราออกไปจากตัวบ้านได้
อ่า
เราก็รีบวิ่งออกไปข้างนอก พอไปถึงรถ เราก็รีบไขรถ เข้าไปนั่งในรถ
ครับ
กลิ่น เดิมอ่ะกลิ่นฟอร์มาลีนอ่ะ
อืม
มันมาอยู่ในรถผมได้ไงไม่รู้แบบคุ้งเลยครับ
อืม
แล้วก็สตาร์ทรถ
ครับ
สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
อืม
เขาก็ยังไม่ออกมาเราก็เลยวิ่งออกมามาดู ไม่มีแบต
ฮะ
เอาแบตรถเราออกไปแล้ว
ป้าคุณตา
จริงๆครับแบตหน้ารถเลยครับเขางัดฝากระโปรงรถผมอะแล้วเอาแบตหน้ารถออกไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีแบตรถวิ่งไม่ได้ครับ
เออ
ผมก็รีบเข้ามาในรถแล้วก็ล็อกประตูไว้เลย
เออ
คือสักพักหนึ่งอะ มีความรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง นั่งอยู่ข้างหลังเรา
เออ
แล้วก็ชะโงกมาอย่างเงี้ยครับ เห็นเป็นหัวเด็ก
เออ
ค่อยๆแบบ หน้ามาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วแบบ กลิ่นฟอร์มาลีนที่ได้กลิ่นอยู่แล้วอ่ะมันเหมือน เข้มขึ้นอ่ะ
อ่า
เราก็เหมือนมีสัมผัสได้ว่าแบบ เหมือนช่วยด้วย
อ่า
ไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า ได้ แต่ขอให้เราอ่ะ ออกไปตรงนี้ให้ได้
ออกยังไงวะแบตไม่มีรถเนี่ยอะ
ก็ล็อกก็กะว่า
อ่า
ถ้าออกมาคงต้องคือเราก็ผู้ชายเขาผู้หญิงเราคิดว่ายังไงเราก็รอด
ครับ เออ
สักพักหนึ่งก็แบบเขาก็หายไปเลยนะหายเงียบหายเงียบกริบเลยนะเหมือนแบบ หายไปไหนไม่รู้อะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบถ้าเข้าไปอาจจะโดนแทงหรือว่าโดนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ครับ อืม
เราก็รอเพื่อนในรถ สักพักเพื่อนเรามาถึง <coughs> เราก็เลยบอกเพื่อนเราว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลงจากรถ
อืม อืม
เอารถมาจอดเทียบกัน แล้วเดี๋ยวดูหลังให้
อืม
แล้วค่อยลงมา เอาสายจูงแล้วค่อยวิ่งไป
อืมอืม
มันก็ค่อยๆทำพอจูงเสร็จ <coughs> ผมก็บอกว่าเฮ้ยขับไปเลยนะ เพราะว่ารถไม่มีแบตแล้วยังไงก็ไปไม่ได้มันก็วิ่งไปปุ๊บรถผมก็ลากไป
อ่า
ยังไม่ทันพ้นประตูบ้านครับ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นอะ ถือมีดมา
อืม
แล้วก็วิ่งไล่ตามหลังรถอะแล้วก็ฟันหลังรถ หลังรถผมยังเป็นรอยมีดอยู่เลย
เฮ้ย ไอ้คุณท้า
ครับ แล้วรถมันขับเร็วไม่ได้เพราะว่ามันเป็นถนนเส้นเดียวแบบ
ตอนเพื่อนเอาตำรวจมาป่ะ
ไม่ได้เอามาครับตอนแรกมันบอกมันไม่แน่ใจคือเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแจ้งความเท็จเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
เฮ้ย เออ
ก็วิ่งไล่ฟันมาฟันรถมาเลยผมก็บอกว่าเอ้ยขับไปเลยขับยาวไปเลยให้มันออกไปจากตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ออกไปถึงตรงหน้าปากทางเขาก็วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้วเขาก็ เลิกวิ่งแล้วหายไป
อืม
แต่ตอนนั้นอะขณะที่ กำลัง ออกก็คือตกใจคือมันไม่เหมือนตอนนี้ครับตอนนี้มันยังเล่าได้ตอนนั้นคือพูดอะไรไม่ถูกคือมัน
อ่า อ่า
เหมือนมั่นใจว่าถ้าไม่มันไม่มาผมตายแน่นอนคืออยู่ในนั้นคือคงโดนอะไรสักอย่างคือตอนที่มีสติเราก็มานั่งไล่เรียงดู
อ่า
ผมว่าในบ้านอ่ะมันไม่น่าจะมีแค่ ศพเดียว
เฮ้ย
เพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันมีเด็กมารอรับเราเยอะแยะเลย
อ่า
แล้วปรากฏว่า พอเสร็จอะไรตรงนั้นปุ๊บเพื่อนมันก็ถามว่าเฮ้ยมาได้ไงวะ แล้วไหนเล่าให้ฟังนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็บอกมันว่าเนี่ยพอดีมีลูกเพจท่านเนี้ย
อืม
เขาโทรมาเขาอยากให้เรามาช่วยเขา
อืม
ถามว่าแล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างบอกว่า ก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าก่อนมาวันหนึ่งผมฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
มาเข้าฝันเลย
ครับ
ยืนอยู่หน้าบ้าน ปกติแล้วเคสแบบเนี้ยถ้า ไม่มีผีมาบอกเราอะ
อืม
เราจะไม่ไปอยู่แล้วแต่รอบนี้พอดีอะมันมี วิญญาณเด็กเขามาบอกเราก่อนเราก็เลยเลือกที่ว่าจะไปเพราะมันคิดว่ามันน่า
อืม
จะมีอะไรมันน่าจะไม่ใช่เคสปกติหรือว่าคิดไปเอง
อืม
เราก็เลยลองไปดูแล้วปรากฏว่าเราเจอลักษณะแบบนี้ ก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรีบเอาแบตมาเปลี่ยนเสร็จแล้วก็หาร้านเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแยกย้าย
อืม
ก็แยกย้ายไปขับรถกลับ ในขณะขับรถกลับ ความรู้สึกเดิมมันมาอีกแล้วกลิ่นไอ้ที่เป็นกลิ่นฟอร์มาลีนมันหายไปแล้วนะครับ
อืม
แต่ขณะขับรถกลับบ้านเนี่ยกลิ่นนั้นมันกลับมาอีก แล้วมันก็เริ่มมีเหมือนมือมาจับไหล่ลูบไปข้างหลังเริ่มเหมือนมีเข่ามาดุน
อืม
เบาะหลังรถอะไรเงี้ยเหมือนเด็กเล่นกันอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า มาช่วยแล้วนะผมก็เลยคิดในใจว่าผมมาช่วยแล้วเมื่อคุณจะออกคุณอยากจะออกมาจากตรงนั้นแล้วอ่ะ
อืม
ให้ผมไปถึงบ้าน
ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้
ครับ
ยังไงคุณก็หลุดออกจากตรงนั้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะก็เลย
อืม
บอกเขาอย่างนั้นพอถึงบ้านปุ๊บ
อืม
ตอนนั้นอ่ะคือด้วยความที่เราไม่ชอบเอาของพวกเนี้ยที่เป็นวิญญาณที่มองไม่เห็นอ่ะเข้าไปขึ้นไปบนบ้าน
อืม
เราก็บอก อยู่รออยู่ที่รถนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดเราพอดีเราจะเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปลดปล่อยให้
อืม
ก็ ขึ้นบ้านนอนทีเนี้ย ฝันถึงเด็กคนเดิม
อืม
คนที่มาหาเราเมื่อวันนั้น เขามาบอกเราว่าที่มาวันนั้นน่ะ จะมาบอกว่าอย่าไปนะ
อ่าอ๋ออย่าไปบ้านนั้น
อย่าไปนะ
อย่าไปตามที่คนนั้นบอกอ่า
ใช่ ใช่ ก็เลยบอก เข้าใจแล้ว
อ่า
คือวันแรกเข้าบ้านเราไม่ได้
อ่า
แต่ครั้งนี้เขาเข้ามาได้เขาก็เลยมาบอกว่าอย่าไปนะ
อ่า
เขามาบอกแค่ว่าเขามาบอกแค่ไม่ให้ไป ก็โอเคพอรุ่งเช้าแล้วก็ทำพิธีปลดปล่อยเขา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ความแปลก
อืม
หลังจากที่ปลดปล่อยเขาไปแล้วครับ ก็มีเบอร์เดิม เสียงเดิม
อ่า
โทรเข้ามา
อ่า
บอกว่าเป็นยังไง มึงเก่งใช่ไหม
อืม
แล้วก็วางสายไป
อืม
ผมก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไม เรามีความรู้สึกว่าการพูดลักษณะการพูดมันเหมือนคนคนหนึ่งที่เคยทักเรามาใน Messenger แล้วมาขอเราอะขอซื้อของอาถรรพ์เรา
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นอะมันจะมีของอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่เราอะปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้ขายของพวกนี้อยู่แล้วแต่เขาตื้อเรานานมากเขาบอกว่าเขาอะจะเอาตุ๊กตาเนี่ยไปทำบุญนะพอดีเราได้ตุ๊กตามาอยู่ชุดหนึ่งที่จะเป็นตุ๊กตากับรูปภาพ
อืม ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของรูปภาพอะ สิงอยู่ในตุ๊กตาและตุ๊กตาตัวเนี้ยด้วยความแปลกก็คือมันสามารถยกแขนได้
อืม อืม ยกแขนเองอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ ยกแขนเองครับยกแขนเองได้ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว
อ่า
เอาตัวนี้ไปละกันเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาจากบ้านหลังนึง
อืม
คือมันมีประวัติครับว่าเจ้าของบ้านเดิมอ่ะเขา ตั้งใจที่จะเอา ตุ๊กตาตัวเนี้ยออกจากบ้านเพราะว่าเขาจะรื้อบ้านรีโนเวทบ้านมันเป็นบ้านเก่า
อืม ครับ
ปรากฏว่าช่างที่เขามาเขาได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กอ่ะเล่นอยู่ในห้องห้องนี้
อืม
พอขึ้นไปปุ๊บเขาก็เจอรูปถ่ายรูปเนี้ยกับตุ๊กตาตัวนี้ซึ่งตุ๊กตากับรูปอ่ะหน้าตาเหมือนกันเลย
อืม
อ่ะเราก็บอกโอเคครับงั้นเดี๋ยว ผมแบ่งให้ก็ได้ถ้าจะเอาไปทำอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ได้ ก็ให้เขาไป ให้ไปเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็หายไปเลยครับเงียบไปนะเราก็ส่งของไปให้เขาเรียบร้อย คืนหนึ่งผมได้ยินเสียงเด็ก
อืม
ช่วยหนูด้วย
อืม
ช่วยหนูที ผมก็เลยบอกว่า เหมือนนึกในใจครับคือมันหลับอยู่นะแต่ว่ามันนึกในใจว่าได้เดี๋ยว ช่วย สักพักนึงบอกว่างั้นกลับมาก็คือพูดในใจว่ากลับมานะกลับมาอย่าไปอยู่ตรงนั้นกลับมาเขากลับมาก่อน สักพักเดียวพอรุ่งเช้าอ่ะ คนที่ขอซื้อตุ๊กตาเขา Messenger กลับมาบอก
อืม
พี่ หนูทะเลาะกับ สามี
อ่า
สามีเขาไม่อยากให้เก็บของนี้ไว้
ครับ
หนูส่งคืนพี่ได้ไหม
อืม
เขาก็ส่งตุ๊กตาคืนมาปรากฏว่าพอตุ๊กตากลับมาปุ๊บตุ๊กตา มันถูกเอาไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
อ่า
เพื่อที่จะดึงวิญญาณที่อยู่ในตุ๊กตา
อ่าอ่าอ่าออก
ออกไป
ครับ
แต่ดีที่ว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในนั้นน่ะ น้องคนที่อยู่ในนั้นน่ะเขากลับมาก่อน
อืม
ซึ่งผมกำลังมองว่าบ้านหลังนั้นน่ะ บ้านหลังที่ ทำกุมารทองที่วันนั้นเรียกผมไปอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นคนเดียวกับ คนที่ผมส่งของไปเพราะว่า location มัน ใกล้กันเลย
อืมอืม
ใกล้กันจนน่าแปลกแต่แปลกตรงที่ว่าคนที่คุยกับผมเนี่ยเหมือนยังเป็นสาวๆอยู่
ครับ อ่า
แต่คนที่เราเจอวันนั้นน่ะ มีอายุแล้ว
ครับ
เราก็มานั่งทบทวนดูครับ จนวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ ข้อความมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
บอกว่าพี่ ถ้างั้นน่ะ หนูขอ ซื้อของชิ้นอื่นจากพี่อีกได้ไหม
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ครับผมไม่ขายแล้ว
อืม
ก็เลยบอกเขาไปตรงๆว่าคุณน่ะเอาของผมอ่ะ ไปดึงวิญญาณเขาออก
อืม
มันเหมือนไปกักขังเขา ปรากฏว่าวันนั้นวันที่ทางทีมงานของที่นี่ครับ
ครับ
ติดต่อไปผมบอกว่าผมจะเลือกเรื่องนี้แหละมาเล่าเพราะผมอ่ะ
อืม
มันเพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือน
อืม
ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าแล้วมันแปลกเพราะว่าผมไม่ได้กลัวผีเลยแต่ผมกลัวคน
อืม
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่า
อืม
หลังจากที่เล่าให้ทีมงานฟัง ข้อความเมสเสจ
อืม
ดังขึ้นมา
อืม
ผมก็เปิดอ่าน หนูขอซื้อตุ๊กตากลับ ได้ไหมคะ
อืม
แต่พี่เอามาส่งให้หนูด้วยนะ
อืม
แล้วก็แชร์ location ของบ้านหลังนั้นมา
ครับ
หลังที่ เรียกผมไปแล้วขังผมไว้ในบ้านนะครับ
อ่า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 
ครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่ได้ไปเลย
โอ้โห โอ้ยมันผมจะตกใจกับอะไรก่อนดีวะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ตกใจกับ ของที่อยู่ๆติดต่อมาบอกให้ไปเอาของหน่อยบอกมีกุมารทองช่วยไปเอาหน่อยคำว่ากุมารทองอ่ะเขาคงจะแบบ
ครับ
ก็กุมารทองอ่ะ
ใช่ครับ
มาก็ไม่ส่งก็ให้เราไปด้วยความพอเราไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอาเข้าไปขังในบ้าน
ใช่
แล้วก็ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ คือฟังแล้วมันเขาปกติไหมอ่ะ
ใช่ครับ ผมมองไม่น่าจะปกติ
เขาต้องการอะไรจากเราต้องการ ของจากเราหรือเขาเป็นคนที่คลั่งไสยศาสตร์
ผมมองว่าเขาเป็นคนข้างไสยศาสตร์ใช่
อืม
<coughs> แล้วผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับ บ้านเขาบ้าง
อืม
แล้วก็มีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง
อ่าแต่ดูเหมือนว่าเขาอยากจะ ลองของ กับคุณตะมั้งมึงเก่งไม่ใช่เหรอคำที่เขาพูดกับเราอะ
ใช่ครับใช่ผมมองว่าเป็นลักษณะนั้น
เพราะฉะนั้นเคสอย่างเงี้ยคุณตาก็ต้องจัดสรรตัวเองใหม่ละ ว่าถ้ามีคนติดต่อไปอย่างเงี้ยมันต้องไม่ไปคนเดียวแล้วนะ
ใช่ครับตอนหลังผมก็เริ่มไม่ไปคนเดียวไปกับเพื่อนนะครับครับไปเลย
เออนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจุดหมายปลายทางของเขาเขาต้องการอะไรจากเรา
หลังๆเนี่ยผมก็จะรับแค่ส่งไปรษณีย์มาแล้ว
อืม
ไอ้ไปเคสไปบ้านเนี้ยคือแทบไม่ได้ไปเลยพี่แจ็คหลังๆไม่ได้ไม่ออกแล้ว
อืม นี่คือแปลกสุดในชีวิตยัง
สุดๆแล้วพี่แจ็คไม่เคยเจอ
มันต้องแปลกเลยนะมัน
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบนี้เลยแล้วเป็นคนแบบ ผมยังจำหน้าเขาได้นะหน้าเขาตอบๆแห้งๆผอมๆเหมือนคนแบบ
เออ
คนอายุสัก90อ่ะ
เออ
แต่ดูหน้าเขายังไม่แก่ขนาดนั้นแต่แบบลักษณะเขาเป็นอย่างนั้นเลยแล้วใส่ชุดคนสวน
เออ ครับ
ใส่เสื้อสีดำใส่กับเหมือนเป็นกางเกงสีดำๆอะไรเงี้ย
เออโอ้โห
ผมยังจำภาพที่เขาวิ่งเอามีดฟันรถได้
เออเหมือนคนเสียสติอ่ะ
อืม น่ากลัวมากครับแต่ว่าด้วยความที่เหมือน เหมือนเขาอยู่ในดงอ่ะใช่ผมว่าถ้าคนอื่นเห็นคงคิดว่าเป็นปอบ
ไสยศาสตร์ว่าน่ากลัวนะ ยังยืนยันเหมือนเดิมคนน่ากลัวกว่าเยอะ
คนน่ากลัวเยอะ
ครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
ผมไม่รู้จะตกใจอะไรกับเรื่องนี้ก่อนตกใจกับสิ่งที่คุณตาเจอตกใจกับคนที่ไปเจอตกใจกับของที่คุณตาไปเห็นตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณตาหรือตกใจในการ พูดคุยกันระหว่างคุณตากับบุคคลปริศนาท่านนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คุณตาบอกว่าเข้าไปในบ้านแล้วถูกขังแบบมืดๆอ่ะสิ่งที่คุณตาเห็นจากไฟโทรศัพท์มือถืออ่ะมันคือเป็นร่างของเด็กจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นร่างของเด็กจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันน่ากลัวมันน่ากลัวจาก เราไม่รู้เหมือนกันว่าคุณตะไปเจอคนแบบไหนอยู่ไงคนที่เขาคลั่ง ไสยศาสตร์จนกระทั่งข้ามขั้นของความเป็นคนไปแล้วหรือคนที่เขาอาจจะมีจิตที่ไม่ปกติสำหรับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นความ น่ากลัวของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งลี้ลับเลยครับมันอยู่ที่คนล้วนๆแล้วก็เรื่องของคุณตะไม่มีอะไรติดขัดเลยครับ5เต็ม5หลุมครับ
ขอขอบคุณแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
อย่าลืมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องการ์ตูนผีเล่มละบาทของเราไว้ด้วยนะครับรับรองว่าสนุกตื่นเต้นสยองขวัญแน่นอนครับ